วันนี้มาพูดถึงเรื่องเลขสี่นะฮะเลขสี่ที่หลายคนบอกเอออาจารย์เวลาเรามีบ้านเลขที่สี่เนี่ยเราจะทำยังไงแก้อย่างไรเสริมอะไรได้บ้างอ่าวันนี้มาเฉลยแล้วนะลูกศิษย์ลูกหาที่ตามอาจารย์มานะคืออย่างนี้ครับสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยมีเลขสี่คำว่าเลขสี่ในเลขที่บ้านคืออย่างไรครับสี่เยอะๆเช่นสี่ สี่ หนึ่ง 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 สี่อ่ะสมมุติตัวอย่างนะอาจารย์ให้ดูนะสี่ สี่ หนึ่งอย่างเงี้ยเลขสี่เยอะเลยใช่ไหมหรือว่าห้า สี่ สี่หรือว่าสี่ สอง สี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ถือว่าเลขสี่นั้นเด่นก็เอาเลขสี่มาเป็นตัวตั้งนะครับทีนี้เรามาบวกอีกทีหนึ่งถ้าเกิดบวกได้นะครับสมมุติว่าบ้านเลขที่นะห้าหนึ่งเจ็ดเอาห้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดได้สิบสามเอาหนึ่งกับสามบวกกันอีกทีให้เหลือเลขตัวเดียวได้สี่อ่าต่อมานะครับสี่ สามบ้านเลขที่นะสี่ สามทับหกอันนี้สมมุติว่านะฮะทับหกเอาสี่บวกสามบวกหกได้สิบสามเอาหนึ่งกับสามบวกกันอีกทีให้เหลือเลขตัวเดียวได้สี่นี่คือความหมายของที่อาจารย์กำลังจะคุยวันนี้ฉะนั้นเลขสี่ดีอย่างไรและเป็นอย่างไรบ้างควรเติมและเสริมอะไรกันดีกว่าไหมบ้านเลขที่สี่ หนึ่งอันดับแรกเนี่ยฮะควรตั้งนะครับเรียกว่า นะครับเป็นรูปของช้าง หน้าบ้านให้ได้หนึ่งคู่หรือหารูปของพระอินทร์ทรงช้างสามเศียรเอราวัณมาทำให้บ้านหลังนี้จะเริญรุ่งเรืองและต่อมาเรื่องของน้ำขาดไม่ได้บ้านหลังนี้ต้องการน้ำฮะน้ำผุดน้ำพุตู้ปลาบ่อน้ำสระน้ำหรืออยู่ใกล้แหล่งน้ำแจ๋วนะครับนะฮะแล้วก็อันหนึ่งที่สำคัญที่สุดอ่าแล้วก็มีต้นไม้ด้วยมีปลูกต้นไม้บอนไม้ด่างอะไรก็แล้วแต่นะฮะท่านก็สามารถปลูกมีน้ำกับไม้ถือว่าบ้านหลังนี้ดีและอันที่สำคัญที่สุดบ้านหลังนี้ต้องการเสียงเพลงเสียงดนตรีเพราะว่าเป็นเลขสี่คือการสื่อสารเป็นเสียงเพลงเสียงดนตรีฉะนั้นคนในบ้านจะเกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์คนละเครื่องนั่งคนละมุม <laughs> เจาะดูโทรศัพท์กันคนละเครื่องกันนั่นคือเลขสี่ความหมายมันถูกบังคับเนี่ย ลูกเครื่องนึงพ่อเครื่องนึงแม่เครื่องนึงมีหลานอีกก็คนละเครื่องอย่างนี้ครับนั่นคือเขาเรียกว่าเลขสี่ส่งผลหรือการเจรจาทำเกี่ยวกับเรื่องพาณิชย์การพูดการเจรจานักร้องศิลปินเป็นคน ที่ใช้คำพูดนะฮะถือว่าดีหรือนักประพันธ์นักเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับบ้านเลขที่สี่ส่งผลได้ดีมากทีเดียวครับเอาแล้วนะครับทุกคนครับเข้าใจแล้วนะครับทีนี้ทุกคนครับการเติมเสริมเนี่ยฮะอาจารย์บอกไปแล้ววิธีการเติมเสริมบ้านเลขที่สี่นะฮะถ้าเกิดเราแก้ไม่ได้หรือมีปัญหาบางทีเลขที่สี่มันมันอาจจะไปทำให้อย่างอื่นก็ได้นะครับมันตีกับหมายถึงว่ามันเสียเยอะนะฮะเราจะแก้อย่างไรครับแก้ก็คืออย่างนี้อาจารย์มีตัวนี้นะครับสายหลายคนก็อยากสนใจค่อยค่อยมามานั่นกันอันนี้อาจารย์จะแค่จะแก้อย่างนี้เวลาอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้บ้านอันนี้เขาเรียกว่าเลขมังกรเอาเลขมังกรเนี่ยนะครับไปตีเขาเรียกว่า ไปสลับขั้วหยินหยางให้มันเกิดความสมดุลในบ้านและส่งผลเลขนี้ถ้าแถวแรกนี้บวกได้เจ็ดให้เหลือเลขตัวเดียวนะฮะแถวนี้บวกได้แปดแถวนี้บวกได้เก้านะครับบวกหนึ่งเนี่ยได้สิบแปด หนึ่งกับแปดบวกกันได้เก้าเห็นไหมฮะได้เก้าก็ถือว่าเป็นเลขมังกรเจ็ดไปเก้าหรือมีภาษาจีนนะครับก็จะมีไต่กิ๊กไต่ลีนะครับโชคลาภมหาศาลอันนี้คือไปติดตรงคู่กับเลขที่บ้านในการแก้นะครับเนี่ยนะฮะมันมีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่นะฮะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้หน้าอันนี้ในบ้านนะฮะอันนี้ในบ้านอันนี้หน้าบ้านตรงประตูอย่างนี้วิธีการแก้ครับทุกคนครับผมชื่อสินแสริชาเสียวันนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามอาจารย์ไว้แล้วมีช่วงไลฟ์สดอย่าลืมนะผมมีช่วงไลฟ์สดถามในเรื่องเลขที่บ้านนี่แหละแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่คุณมีดีหรือยังและที่สำคัญที่สุด ดวงอาชีพอาจารย์เปิดกรรมดวงอาชีพให้นะครับในช่วงนั้นฟรีในช่วงไลฟ์สดนะฮะฟรีแต่ตอนนี้ไม่ได้ฟรีนะไลฟ์สดฟรีฉะนั้นกดติดตามไว้จะได้ดูเรื่องดีๆนะครับรวมถึงเรื่องเลขที่บ้านหรือทะเบียนรถยนต์เอ้ยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์สำคัญที่สุดครับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนครับจากกระผมสินแสริชาเสียอย่าลืมนะกดหัวใจกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยขอบคุณอย่างสูงครับวันนี้สวัสดีครับ